พี่เก่งกับน้องน้ำปิง ที่ตอนนี้นะครับไม่ได้มีกันแค่ 2 คนแล้ว แต่มีลูกน้อยนะครับหน้าตาน่ารักอย่างน้องโอเอนะครับมาด้วยเป็นการผสมผสานระหว่างเป็ดกับกระต่ายน่ารักมากเลยคุณผู้ชมแต่ว่าแฟนคลับนะครับก็ลุ้นว่าจะได้เห็นน้องโอเอเนี่ยแบบตัวเป็นๆบ้างไหม หรือว่าจะได้เจอกันนะครับในวันคอนเสิร์ตเขมจิราในวันที่ 17-18 มกราคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ เมื่อวานนี้นะครับเจอทั้งคู่นะก็เลยให้ทั้งคู่มา spoil กันสักหน่อย รวมไปถึงนะครับความปังจากซีรีส์ทำให้ทั้งคู่เดินสายรับรางวัลรัวๆ จะเคยมีไปบนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างไหม เดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์นะครับของพี่เก่งกับน้องน้ำปิงเลยครับ
ครับของเก่งได้รางวัล The Best Character of the Year ฮะ เป็นรางวัลที่มอบให้กับคนทำงานแล้วกันฮะ เพราะว่ารู้สึกว่า character พ่อครูพลันหรือว่า character ทุก character ที่อยู่ในเขมจิราเนี่ยทุกคนล้วนทำออกมาอย่างเต็มที่มากๆ แล้วก็อยู่กับบทอะนานมากๆ ปีกว่าได้ฮะที่ผ่านมาไม่ว่าจะทำงานหรือว่าเล่นโซเชียลเนี่ยเราเห็นพ่อครูแบบ อยู่ในหลาย element มาก ไม่ว่าจะแบบอยู่ใน TikTok อยู่ใน YouTube หรือว่าอยู่ในไหนที่แบบทุกคนเอาไปเล่นกันอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าโอ้ดีใจที่แบบทุกคนได้รู้จัก character นี้เยอะขึ้นครับ
ครับของน้ำปิงเป็นรางวัล The Best Leading Role ครับยิ่งใหญ่สำหรับน้ำปิงนะ เพราะว่าตัวบทเขมจิราเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เรารักมากๆ แล้วการได้แบบรางวัลในสาขาที่เป็นแบบ leading role อะเรารู้สึกว่าโอ้มัน fulfill หัวใจเราก็ต้องแบบว่าขอบคุณตัวเองที่แบบตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจถ่ายทำนะครับ ก็เป็นแรงส่งให้เราได้แบบมีแรง support ในการได้รางวัลนี้นะครับ จากที่แฟนๆคลับโหวตให้เราด้วย ก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นของขวัญที่เราอยากมอบให้กับตัวเองแล้วก็ทุกคนเลย
เราทำงานอ่ะเรารู้สึกว่าเราเต็มที่ทุกอย่างไปหมดแล้วหมายถึงว่าไม่ว่าผลงานจะออกมาในแง่ไหนจะได้รับการตอบรับเป็นยังไงอ่ะเรารู้สึกว่าเรา complete ไปแล้ว เพราะว่าเราทำด้วยใจจริง ๆ ที่อยากให้ทุกคนได้เห็นผลงานจริงๆ แต่พอเรามีรางวัลมาการันตีอ่ะอย่างน้อยเรารู้สึกว่าเรามีหลักฐานการันตีละว่าอย่างน้อยงานของเรามันออกมาเป็นรูปแบบที่มีคุณค่าจริงๆอะไรแบบนี้
ตั้งแต่ที่เรามาเมื่อปีก่อนๆเนาะก็ได้แบบคุยกับพี่ๆทุกคนว่าแบบเอออยากให้มันเป็น masterpiece นะ อยากให้มันแบบ หลังจาก on แล้วเราอยากเดินสายเลยเราอยากเดินสายรับรางวัลอะไรเงี้ยมันก็เป็นแค่ภาพฝันของเด็กสองคนที่แบบ คิดไว้แบบว่าสวยงามอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่ามันแบบ พอมันมาวันนี้จริงๆมันจะแบบเกิดขึ้นแล้วเหรออะไรเงี้ยเออขอบคุณแบบแฟนๆทุกคนมากๆเลยครับใช่เตรียมรำแก้บนถวายไม่ร้องเพลงเฉยๆครับ หนูสิรำแก้บน
จริงๆมีบ้างมีบ้างฮะก็จริงๆมันเป็นความเชื่อทางจิตใจแล้วกัน เพราะรู้สึกว่า เป็นโปรเจกต์ที่ตั้งแต่เริ่มอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่มันเข้ามามีหลายอย่างที่แบบอยู่ในองค์ประกอบมากอะไรเลยแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะมีติดขัดบ้างอาจจะมีราบรื่นบ้างอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยครับจริงๆก็ตอนนี้ก็ยังอ่ะก็ทำงานยังไม่มีจังหวะไปเลยไปด้วยกันก็ต้องรับผิดชอบด้วยกัน
ผมอยู่ในสมการนี้ด้วยเหรอ
ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะ จริงๆอยากเห็นเป็นตัวเป็นตนมากเราเห็นแค่ในหน้าจอเนี่ยเราน่ารักมาก
ก็น่าจะต้องรอดู รอเจอ เตรียมไว้แล้วแหละเราเตรียมไว้อย่างน้อยๆเราก็ไม่รู้จะน้องจะมาไม่มาเราก็ยังรอดูอยู่แต่ถ้ามาปุ๊บ่มีชุดให้ใส่แน่นอน
เออ ใช ถ้ามาปุ๊บมีของเล่นให้
เพราะว่าเขาซื้อของเล่นไว้แล้วไง
ผมซื้อของเล่นไว้ให้ละถ้ามาผมก็ให้ได้เลย